นักเรียนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ต่อไปนะคะ บทสุดท้ายนะคะในวันนี้ก็คือบทที่4ศรัทธาต่อรอซูลก็คือถ้าเป็นภาษามลายูก็คือ beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ศรัทธายังไงนักเรียนรอซูลมีกี่คนนักเรียนทราบหรือเปล่านบีล่ะนบีมีกี่คนทราบหรือเปล่า อาจจะยังไม่ทราบเนาะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมากล่าวถึงในบทนี้นะว่า ยังไงรอซูลคือใครเนาะ หน้าที่ของรอซูลยังไงเราจะได้รู้จักรอซูลมากขึ้นนะ แต่ก็รอซูลคนสุดท้าย ก็คือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะนักเรียน โอเค เรามาดูว่าในบทที่4เนี่ยเขาได้ยกซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ ให้เรา มาเป็นเหมือนกับดาเลหรือว่าเป็นที่มาอ้างอิงประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า นักเรียนได้สไลด์นี้แล้วนักเรียนก็เปิดฟังเนาะเพื่อความสิริมงคลของชีวิตแต่ว่าในส่วนของบทนี้เขาได้ <coughs> ยกแค่ซูเราะห์เดียวอายัดเดียวเท่านั้นที่เกี่ยวกับ ความเป็นไปเกี่ยวกับรอซูลของเราก็คืออายัดที่2ของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ อันนี้ก็เป็นสไลด์ที่สไตล์เหมือนกับเป็นในรูปของนามธรรมแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากฟังก็กดฟังได้ตรงนี้เนาะอัตโนมัติ ต่อไป ก็คือในทำไมเขาถึงยกอายะที่2ขึ้นมาเรามาดูว่าทำไม ความหมายของมันก็คือรอซูลนั้น รอซูลนั้นนะคะขึ้นต้นด้วยรอซูลนั้นแสดงว่า เขาก็จะได้ให้ความหมายเกี่ยวกับรอซูลนั้นก็คือและก็ยังเจาะจงไปอีกก็คือเป็นนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนาะ ได้ศรัทธาต่อสิ่งที่ได้ถูกประทานลงมาแก่เขาจากพระเจ้าของเขาและมุมินทั้งหลายก็ศรัทธาด้วยทุกคนศรัทธาต่ออัลลอฮ์และมลาอิกะฮ์ของพระองค์และบรรดาคัมภีร์ของพระองค์และบรรดารอซูลของพระองค์พวกเขากล่าวว่า เราจะไม่แยกระหว่างท่านหนึ่งท่านใดจากบรรดารอซูลของพระองค์และพวกเขาได้กล่าวว่าเราได้ยินแล้วและได้ปฏิบัติตามแล้วการอภัยโทษของพระองค์เท่านั้นที่พวกเราปรารถนา โอ้พระเจ้าของพวกเราเรายังพระองค์นั้นคือการกลับไปประมาณนี้ อาจจะดูกำกวมเพราะว่าความหมายของศัพท์ในอัลกุรอานถ้าให้เปรียบกับเป็นของภาษาไทยก็คือใช้คำราชาศัพท์ซึ่งมันเป็นคำที่สูงนิดนึงสามัญชนของเราก็ใช้ไม่ได้ประมาณนี้ ง่ายๆ ในอายะเนี้ยเขาได้ให้ความหมายว่า รอซูลนบีของเราเนี่ยอัลลอฮ์ได้ อุตุสหรือว่าประทานหมายถึงว่าได้ให้ตำแหน่งรอซูลมาเนี่ยเพื่อที่จะ มาเผยแพร่คำสอนศาสนาให้กับอุมมัตของเขา อุมมัตของเขานี่ก็คือคนที่นับถือศาสนาอิสลามนั่นเอง ประมาณนั้นแล้วส่วนในละเอียดปลีกย่อยลงมาก็จะอยู่ในสไลด์ถัดไปนะคะนักเรียน เรามาดูความแตกต่างของคำว่ารอซูลและนบีแตกต่างยังไงที่แน่ๆก็คือการเขียนซึ่งแตกต่างกันแน่นอนแต่ว่าในความหมายลึกๆเข้าไปอีกก็คือนบีคือผู้ที่อัลลอฮ์ลงวะฮยู แต่ไม่มีหน้าที่เผยแพร่วะฮยูนั้นๆก็แค่ให้คำสอนมาแล้วก็ให้เขาปฏิบัติแต่ไม่มีหน้าที่ในการเผยแพร่มีแต่ไม่วาญิบ ก็คือไม่ได้วาญิบบนเขาถ้าเขาไม่เผยแพร่ก็ไม่บาปแต่ถ้าเขาเผยแพร่ก็ไม่เป็นไรประมาณนี้อันนี้คือนบี ต่อมารอซูลคือผู้ที่อัลลอฮ์ลงวะฮยูและมีหน้าที่เผยแพร่วะฮยูนั้นๆเช่นกัน ก็คือประมาณ รอซูลเนี่ยเวลาอัลลอฮ์ลงวะฮยูมาแล้วเขาจะต้องเผยแพร่จะต้องในที่ก็คือวาญิบที่จะต้องเผยแพร่ห้ามซ่อนหรือว่าเก็บ วะฮยูอันใดอันหนึ่งให้กับตัวเองเด็ดขาด อันนี้ก็คือรอซูลความแตกต่าง สรุปง่ายๆคือนบีไม่จำเป็นต้องเผยแพร่คำสอนแต่รอซูลจำเป็นและวาญิบในการเผยแพร่คำสอนอันนี้คือความแตกต่างที่เห็นได้อย่างชัดเจน ต่อไป คุณลักษณะของรอซูล รอซูลนะไม่ใช่นบีเพราะว่าในบทนี้เขาจะเน้นไปในด้านของรอซูลนบีก็คือจบไปแล้วสไลด์เมื่อกี้จบแล้วต่อมาเราจะมารู้จักรอซูลให้ลึกซึ้งกว่านี้ รอซูลมีคุณลักษณะ4ข้อนี้ 1 ซิดดิกก็คือการพูดความจริง 2 อามานะห์คือรักษาคำพูด 3 ตับลิกคือเผยแพร่คำสอน 4 ฟาตอนะห์จะต้องเฉลียวฉลาด เฉลียวฉลาดยังไง รอซูลเวลาจะไปเผยแพร่อะไรเนี่ยเขาจะเจออะไรก็ไม่รู้ดังนั้นเขาจะต้องมีความเฉลียวฉลาดในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า จริงจริงรอซูลเนี่ยเวลาไปเผยแพร่ ยกตัวอย่างเคสที่ไปเผยแพร่ศาสนาที่เมกกะ แล้วชาวกาเฟรเมกกะไม่เชื่อนบีมูฮัมมัดเรานี่แหละ เขาไม่เชื่อ แล้วเขาก็ท้ายังไงท้านบียังไง นบีถ้า ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่แท้จริงจริงๆอ่ะ ลองผ่าดวงจันทร์ให้ดูหน่อยสิ เขาท้าอย่างนี้เขาท้านบีทำไงละหมาด2 รอกะอัตแล้วก็ขอพรจากพระเจ้าสรุป ดวงจันทร์แตกเป็นเสี่ยงๆก็คือออกเป็นสองซีก <coughs> นะ แล้ว ชาวกาเฟรเชื่อไหมไม่เชื่อยังไม่เชื่ออีกอ่ะ ถ้าศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่แท้จริงไหนลองประกบดวงจันทร์เข้ามาอีกครั้งได้ไหมนบีก็ไม่เป็นไรละหมาด2 รอกะอัต และก็ดูอาสรุปอยู่ดีๆดวงจันทร์ก็มาประกบกลับมาอีกครั้งสุดท้ายชาวกาเฟรที่ดูถูกนบีคนนั้นเข้าศาสนาไหมไม่เข้า วัลเอียซุบิลละห์เนาะ คืออัลลอฮ์ได้ตีฮตีหมายถึงว่าเขาเรียกว่าเชื่อมใจไม่ให้เขาอะเข้าศาสนาวัลเอียซุบิลละห์เนาะไม่มีความอ่อนโยนในการเชื่อฟังนบีเลยประมาณนั้นนะ ต่อไป คุณลักษณะตรงข้าม เมื่อกี้เป็นคุณลักษณะที่นบีต้องมีต่อมามาดูที่ตรงข้ามของนบีไม่ควรมีรอซูลและ เราก็ได้นะเราก็ไม่ควรมีนะ1พูดโกหก2ทำในสิ่งที่อัลเลาะห์ห้ามอย่างเช่นดื่มสุราซีนาขโมยต่างๆและอื่นๆอีกมากมายเนาะที่ไม่ดี3ไม่เผยแพร่คำสอนต่ออุมมัต รอซูลเมื่อได้วะฮยูมาแล้วจะต้องเผยแพร่คำสอนต่ออุมมัตเนาะข้อ4ไม่เฉลียวฉลาดในการแก้ปัญหา ก็คือเป็นอะไรที่ถ้าเราจะต้องมีความเฉลียวฉลาดบ้างแต่จะต้องไม่เท่านบีหรือว่ารอซูลจะต้องมีความเฉลียวฉลาดมากๆในการแก้ปัญหาเพราะว่าเขาจะเจออะไรที่หนักบททดสอบที่หนักกว่าเรานะ ประมาณนั้น นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่รอซูลเนี่ยจะต้องมีความเฉลียวฉลาด ต่อไปคุณลักษณะที่มีก็ได้หรือมีก็ได้ อันนี้ขอโทษนะขอแก้นิดนึง อย่างนี้นะ หรือไม่มีก็ได้ อย่างเช่นรอซูลของเราเนี่ย ทุกคนจะใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ทั่วไปก็ได้เช่นกินนอนดื่มทุกอย่างหรือไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ก็ได้เช่นนบีมูฮัมมัดเนี่ยที่ขึ้นไปลดการละหมาดจาก50วักตูจนเหลือ5วักตูและนบีอื่นๆนบีเวลาเจอบททดสอบเนี่ยเขาจะเจอหนักกว่าเราดังนั้นอย่างเช่นนบีเนี่ยขึ้นไปหลังซูไม่ใช่หลังซูโบสิประมาณหลังค่ำอ่ะแล้วก็ลง ขึ้นไปบนฟ้าเพื่อไปลดจำนวนละหมาด5วักตูจนเหลือ5เนี่ย ลงมาหลังซูโบฮ์จะบอกว่าในช่วงนั้นน่ะนบีเจออะไรมา ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกับมนุษย์ทั่วไป อย่างเช่นอีกคนหนึ่งนบีดาวูดนะคะที่เขาได้เจอบททดสอบ คือ ร่างกายของเขาเนี่ย เจ็บป่วยมีแต่หนอนและมีอยู่ที่หนึ่งที่หนอนไม่กินก็คือหัวใจณช่วงเวลานั้นนบีของเราไม่จำเป็นต้องกินนอนดื่ม อันนี้ก็คือความแตกต่างที่รอซูลของเราเนี่ยจะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกับมนุษย์สามัญชนแบบเราทั่วไปว่าเวลาเขาเจอบททดสอบเนี่ยเขาจะเจอไม่เหมือนเรา อันนี้ก็คือ ข้อแตกต่างเบโซ เนาะโอเคแล้วก็เคสนบีอื่นๆอีกมากมายที่เราจะได้เจอหลังจากนี้ อ่ะข้อดีของการเป็นรอซูลนะข้อดี ก็ต้องการเป็น แบบอย่างนะก็ต้องมีข้อดีแบบอย่างของมนุษย์เราก็คือรอซูลนี่แหละหนึ่งคำสอนทุกอย่างที่มาจากรอซูล ที่เผยแพร่ต่อมนุษย์มนุษย์ไม่มีสิทธิ์โต้แย้งใดๆนอกจากรับฟังและทำตามเว้นแต่ผู้ปฏิเสธศรัทธา เวลารอซูลนี่ให้คำสอนมา เราในฐานะมนุษย์จะต้องฟังและทำตามเท่านั้นเพราะว่ามันเป็นคำสอนที่มาจากอัลลอฮ์ซึ่งอัลลอฮ์ก็คือศาสนาที่แท้จริงของเราเว้นแต่ผู้ปฏิเสธศรัทธาก็คือใครคนที่ไม่เชื่อฟังรอซูลนะเขาก็จะไม่ทำตาม ต่อมาข้อ2รอซูลเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดของมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ใช่ จริงแล้วก็มนุษย์จะมีความเชื่อง่ายและยอมรับการเชื่อฟังรอซูลมากกว่า ใช่ อย่างเช่นถ้าหัวหน้าห้องเราอ่ะกับ คนที่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับหัวหน้าห้องเราอ่ะมาอยู่ดีๆมาสั่งงานเราจะเชื่อฟังใครเราก็จะเชื่อฟังหัวหน้าห้องของเราใช่ไหม ก็เหมือนกับเรานี่แหละเวลารอซูล มาเผยแพร่คำสอนอะไรเงี้ยเราก็จะเชื่อฟังรอซูลมากกว่าคนที่ไม่ใช่รอซูล ต่อไปข้อที่3เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพราะรอซูลนั้นเป็นผู้ที่ถูกแต่งตั้งจากอัลลอฮ์การที่มนุษย์ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นรอซูลเปรียบเสมือนบททดสอบของมนุษย์คนหนึ่งบนโลกใบนี้ อ่ะ ก็คือ รอซูลนั้นน่ะคือผู้ที่ถูกแต่งตั้งจากอัลลอฮ์ใช่ไหมนักเรียนดังนั้นทำให้รอซูลเนี่ยเปรียบเสมือนบททดสอบของมนุษย์คนหนึ่งบนโลกใบนี้อ่ะอย่างเช่นเวลา นบีของเราเนี่ยเจอบททดสอบนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเจอบททดสอบปุ๊บใช่ไหม เวลาเราเจอบททดสอบบนโลก เราจะไปเปรียบเทียบกับของนบี อย่างเช่นเราเนี่ย ทำข้อสอบไม่ได้เลยแต่พอให้นึกถึงบททดสอบของรอซูลซึ่งมันทำให้บททดสอบของเราเนี่ย เล็กจนเท่ามดอะแต่บททดสอบของนบีใหญ่โตมากทำให้เรามีการเปรียบเทียบว่าเฮ้ย บททดสอบของนบีเนี่ยคือมันหนักกว่าเรานะทำไมเราแค่นี้เราจะมีความพยายามไม่ได้ ใช่ดังนั้นก็ให้นักเรียนดูบททดสอบของรอซูลเป็นแบบอย่างดีกว่าเนาะ ต่อไป ประเภทของวะฮยูที่ลงมาจากรอซูลนี่มี2แบบนักเรียน2แบบเท่านั้นนะ เดี๋ยวออกข้อสอบตอบมากกว่า2แบบผิดนะนักเรียนต้องบอกว่ามีแค่2แบบวะฮยูแรกก็คือเขาเรียกว่าวะฮยูฮิสบะห์ วะฮยูฮิสบะห์นี่ก็คือมีระยะเวลา หมายถึงว่าลงมาแค่แป๊บๆประมาณนั้นแต่ว่าลงในช่วงของรอซูลยังมีชีวิตอยู่ ตัวอย่างเช่นนบีซอและห์นบีซอและห์เนี่ยคือเสกอูฐออกมาจากหิน สองนบีมูซาคือเสกไม้เท้าให้กลายเป็นงู แล้วก็อีกอันก็คือเสก12ตาน้ำออกจากหินด้วยไม้เท้าของตนเองเลิศ ต่อไปข้อ3นบีอีชาคือเสกดินให้เป็นนกและมีชีวิตได้โอ้เลิศดินเสกดินให้กลายเป็นนก <laughs> แล้วแบบเสกวิญญาณให้นกมีชีวิตกลับมาจาก มีชีวิตได้ ต่อไปเสกคนตาบอดให้กลับมามองเห็นได้โอ้โหเลิศค่ะไม่มีแพทย์บนโลกใบดินที่สามารถทำได้ยกเว้นนบีอีชอนะ ต่อไปข้อ4นบีมุฮัมมัดของเรา ก็คือ มอญิซัตหรือว่าวะฮยูที่สำคัญที่สุดคืออิสเราะและเมรอจก็คือการขึ้นไปบนชั้นฟ้าของนบีมุฮัมมัดเพื่อขอลดวักตูการละหมาดจาก50วักตูเหลือ5วักตูจนเราได้ละหมาด5วักตูจนถึงทุกวันนี้เนาะอัลฮัมดุลิลละห์ถ้ายังเป็น50อยู่นะโอ้โห คงไม่เป็นอันทำงานทำการนะเกณฑ์วันๆก็ได้แต่ละหมาดเนาะ ต่อไป วะฮยูที่2ก็คือวะฮยูมะนาวียะห์คือเป็นวะฮยูที่ประทานลงมาในรูปแบบของคำสอนและถาวรอย่างเช่น คัมภีร์อัลกุรอาน เขียนมายังไงลงมายังไงจนวันอาคิเราะห์คำสอนนั้นก็ยังมีอยู่ อันนี้ก็คืออัลกุรอานเฉพาะอัลกุรอานนะ ไม่ใช่ไบเบิลนะถ้าไบเบิลก็คือมาจากเอนเจลตอนยังเป็นเอนเจลอ่ะเรายังเชื่อได้แต่พอชาว เรียกว่าชาวอะไรนะยิวอ่ะได้เปลี่ยนจากเอนเจลเป็นไบเบิลอ่ะเราก็ไม่สามารถที่จะเชื่อฟังได้แล้ว จนสุดท้ายเหลือแค่คัมภีร์อัลกุรอานอย่างเดียวที่เป็นวะฮยูมะนาวียะห์ที่เป็นคำสอนที่ถูกต้องและถาวรที่สุดจนถึงวันอาคิเราะห์ก็จะไม่ถูกลบล้างไปได้กับอัลกุรอานเล่มนี้ เก่งมากเลิศต่อไปนะคะนักเรียน หน้าที่ของรอซูล หน้าที่ของรอซูลมีอยู่4อย่างหนึ่งเป็นพยานให้แก่ผู้ปฏิเสธศรัทธาในวันอาคิเราะห์ ยังไง พยานนี้ยังไงก็อย่างเช่นพอวันที่เขาจะตกนรก รอซูลนี่แหละจะมาเป็นพยานว่า เพราะว่าพอถึงวันนั้นน่ะเราจะไม่มีสิทธิ์อ้างได้เพราะว่ารอซูลเนี่ยได้ไปเผยแพร่แล้วศาสนาอิสลามแต่เขาไม่ยอมเข้าฟังเองไม่ยอมรับเอง ดังนั้นเขาก็ต้องตกนรกด้วยความปริยาย ต่อมาข้อ2เผยแพร่คำสอนแก่ผู้ศรัทธาและเผยแพร่บทลงโทษแก่ผู้ปฏิเสธศรัทธาจริง ก็คือเวลามีคำสอนอะไรรอซูลน่ะจะต้องเผยแพร่ ส่วนในบทลงโทษรอซูลก็จำเป็นต้องบอกเพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าถ้าไม่ละหมาดตกนรกนะ ถ้าขโมยโดนตัดมือนะ ถ้าดื่มเหล้า ก็ทำให้เราขาดสติกลายเป็นคนที่ฆ่าคนนะพอฆ่าคนปุ๊บเราก็ต้องโดนฆ่ากลับประมาณนี้ถ้าในกฎของศาสนาที่แท้จริง ต่อไปข้อ3เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่มนุษย์บนโลกใบนี้แน่นอนแน่นอนนบีมุฮัมมัดของเราศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือเป็นแบบอย่างที่เลิศและ perfect ที่สุดบนโลกใบนี้นะต่อไปข้อ4เผยแพร่คำสอนทุกอย่างทุกคำให้แก่มนุษย์โดยไม่มีการปกปิดและซ่อนเร้นใดๆใช่ อย่างที่ได้กล่าวไว้ต้นคาบก็คือ เนี่ย หน้าที่ เนี่ยตรงนี้คุณลักษณะของ รอซูลก็คือตรงที่คำว่าอัตตับลีกเนี่ยอัตตับลีก เราจะต้องเผยแพร่คำสอนซึ่งมันเป็นไปตรงกับในสไลด์ของว่าหน้าที่ของรอซูลจะต้องเผยแพร่คำสอนทุกอย่างห้ามปกปิดและซ่อนเร้นใดๆเนาะอ่ะนี่ก็คือหน้าที่ของรอซูล เราสั่งให้คำสอนยังไงอ่ะให้พูดไปเลย นะต่อไป ข้อสไลด์สุดท้ายของบทที่4ของเรา ดีข้อดีเนาะ ข้อดีเวลาที่เราศรัทธารอซูลเราเชื่อฟังรอซูลเราไม่ได้เชื่อฟัง สิ่งอื่นสิ่งใดนอกจากศาสนาของอิสลามอย่างเช่นไม่ได้เชื่อฟังภูตผีปีศาจไม่ได้เชื่อฟังยีนไม่ได้เชื่อฟังชัยฏอนต่างๆแต่ว่า อันนี้ก็คือข้อดีของการเชื่อฟังรอซูลหนึ่งให้เราเนี่ยขอบคุณอัลลอฮ์ที่ได้รับคำสอนจากรอซูลเพราะว่าคำสอนของรอซูลคือคำสอนที่แท้จริงใช่ ถ้าเราไปเชื่อฟังภูตผีปีศาจชัยฏอนยีนอะไรต่างๆผิดนะคะนักเรียนเพราะว่า คือเขาไม่ใช่คำสอนมาจากอัลลอฮ์ประมาณนั้นนะ ถ้าเราเชื่อฟังเขา เราก็ตกศาสนาไปโดยปริยายนะนักเรียน ต่อไปข้อ2สำนึกในความอดทนของรอซูลที่เผยแพร่คำสอนด้วยศักยภาพอันเต็มเปี่ยมล้นถึงแม้เส้นทางการเผยแพร่คำสอนจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบก็ตามจริง รอซูลบางคนนะเวลาจะเผยแพร่ศาสนานักเรียน ไม่ใช่ง่ายๆนะ จะเจออะไรจะเจอแต่คนกาเฟรที่จะฆ่ารอซูลอย่างนบีอ่ะ ที่ อยู่ใน สุขสบายสุดท้ายโดนไล่ออกไปอยู่มะดีนะห์เพราะอะไรเพราะชาวกาเฟรไม่ให้อยู่ คืนอยู่อิสลามต้องกลืนกินเมกกะแน่นอนเขาก็เลยไล่และฆ่านบี เห็นไหมเส้นทางของนบีหรือว่ารอซูลทุกคนไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะคะนักเรียน ซึ่งคล้ายๆกับชีวิตเราเหมือนกันนะจะแบบ perfect เติบโตจนถึงทุกวันนี้เราต้องเจออะไรมาเยอะให้เราเปรียบเทียบดูนะต่อไป3ทุกอิริยาบถของรอซูลเราสามารถนำมาเป็นแบบอย่างได้จริงนบีของเรามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคนที่มีมารยาทดีมากนักเรียน เลิศ กลับกันมาดูที่ตัวเรามารยาทของเราสามารถเทียบได้กับนบีไหมไม่ได้เลย เดี๋ยวจะยกตัวอย่าง มารยาทของนบีกับแมว มีวันหนึ่งนะแมวมานอนบนผ้าโพกของนบีนบีทำไงรู้ไหม คือตัด <laughs> ผ้าโพกให้แมวนอน แล้วสรุปผ้าโพกนบีกลับมาสมบูรณ์ไหมไม่คือเขาให้เกียรติแมวอ่ะเขาให้เกียรติแมวนอนบนผ้าโพกของเขาโดยยอมสละผ้าโพก สรุปแมวนั้นก็นอนหลับปุ๋ยสบายแต่ผ้านบีก็คือพัง ต่อไปข้อ4มีความสุขบนโลกดุนยาและอาคิเราะห์อัลฮัมดุลิลละห์นะขอให้นักเรียนของเราทุกคนนะคะ อยู่ในข้อที่4ทุกคน ขอให้ชีวิตมีความ